ค่ะทุกคนพร้อมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะมาเป่าเค้ก
ช่องอะไรคะบอกช่องเพื่อนๆด้วย
ช่องน้องเพลงพิณพี่พุทธค่ะ
ค่ะ
ดูเค้กของหนูสองอันเลย
อันนี้สองอันเค้กย้อนหลังจากป้าน้องจากยายต่อยแม่คุณน้อยแล้วก็หลวงพี่ตานะคะ
ป้าน้อง
เค้กย้อนหลังให้น้อง
อันนี้ป้าน้องสั่ง ให้หนูอันนี้
หลวงพี่ตา
หลวงพี่ตา
เดี๋ยวดู เดี๋ยวเราเป่าเค้กกันดีกว่านะลุงนะ
ค่ะแต่เราไฟแช็กมากับไฟแช็กก่อนนะคะ
เราไปเช็คก่อนนะ
มันเป็นไหน
ช่วยร้องเพลง
มาค่ะ
Happy Birthday หนูหน่อย Happy Birthday หนูหน่อย
จะ Happy Birthday นู่น อันนี้น้องโทรหาคุณยายค่ะ คุณยายอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
เอาป้าน้องยายต่อยหลวงพี่ตาคุณน้อย
ป้านางยายต่อย
เขาให้ตังค์ย้อนหลัง
ใช่
ป้าน้อง หลวงพี่ตาด้วย
มันร้อน
หนึ่งสองจ้ำ
ยัง
ช่วยกันร้องเพลงก่อน
โอเคแม่ปีช่วยหน่อยร้องเพลงนะคะ
มันไม่ได้มันร้อนเกินแม่ แป๊บนึง
ยัง
เลย Happy birthday to you Happy birthday คุณตาค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you.
เฮ้เอา
เปล่าเปล่าเปล่า
อวยพรอวยพรเดี๋ยวให้ยายอวยพรก่อน
อวยพรก่อนสิครับ
ค่ะ
ยกมือสาธุสิลูก อาตาอวยพรหลานสิ
เออ
อาตาอวยพรหลาน
แข็งแรงแข็งแรงเข้มแข็ง เรียนเก่งๆ
สาธุ เป็นเด็กดีนะลูกนะ พูดอวยพรน้องหน่อย
ขอให้อย่าดื้อและ ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ โอเคไหม
โอเค
อ้าว
ป้า Happy birthday to you
Birthday to you
เปล่า โอ้โห
เอาเปล่า
อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง
อ้า วเยี่ยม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 
เยี่ยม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 
ไม่เป็นไร
น้องเป่าหลายทีหนูเป่าทีเดียวดับเลย
เดี๋ยวเราตัด
เอาไม่เปรียวเอาไม่เปรียว
เดี๋ยวเก็บไว้ให้กินนะลูก
เดี๋ยวหนูเอาแคตตี้ให้แม่ปิวกิน
เอาเทียนออกลูกเทียนออก
หนูอย่าไปทำเองหนูร้อน
ขอบคุณแม่เปียวก่อนลูก
เดี๋ยวตัดแบ่ง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตัดแบ่งกันก่อนนะคะ
อ่ะส่งไปให้แม่เปียวเลย
พอแล้วอันนั้นแค่4ก้อนพอ
พ่อแม่กินกันเลยเด้อหนูไม่กิน
ว้า
หนูไม่ค่อยชอบ
ว
จะตัดแบ่งกันแล้ว
เค้ก